ว่าอันไทพี่น้องมาลัก <laughs> ไทพี่น้องมาลักดีโพดกำลังทางดินขึ้นพี่น้องโอ้กำลังทางดินขึ้นครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับผมวันนี้ ข้ามา สับหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้นาเลี้ยง <laughs> ฮ้อนอากาศร้อนๆแรงๆฮ้อนหลาย กำลังเป็นนอตุปูติปิ บ่ได้หดน้ำจักเทียเลี้ยง คันมัน มีน้ำหดก็สิไคช่วงนี้บ่มีสปริงเกอร์เลยช่วงนี้ พอได้ถุงหนึง ว่าอันไทพี่น้องมาลัก <laughs> ไทพี่น้องมาลักดีโพด ของกินผู้ใดก็อยากเนาะ บ่ได้มานอนเฝ้าเขาเจ้าก็มา ขอไปกิน
ที่ทางเทิงมีบ่วะ
ต้องไปย่างเลาะ
ต้องสิได้ย่างขึ้นไปหามึงมัน บางอันมันก็บ่เห็น
มันแรงหลายทั้งเป็นกำแพงครับ
อยู่อยู่นี่ เฮ็ดอยู่หม้องนั้น นี่เด้อครับ
โอ้ใบ ต้องได้มากวดบ่ทันพอเอาดอกพ่อนะ
มาเนี่ยมันท่านก็ออก
อืม กวดผม นี่กำลังเป็นนอ <coughs> กำลังเห็นหลายนออยู่นี่ อืม มันต้องมากวดผม โอ้ผู้ใดมาสวนหลายมือแล้ว อืม เอาเห็นพ่อถุง <laughs> ถุงละห้าโลครับ อืม เอามันได้พ่อถุงนี้นี่ก็สิ สามโลกว่า ยังได้สิได้พ่อห้าโล
ที่ไหนที่บ้านก็มีอยู่นึงก็ทำนะ
มันท่านยาวเนาะ แต่มันยาวขาย ขายใส่กันนี่ใช่อยู่ นี่ นี่กำลังทางดินขึ้นพี่น้องโอ้กำลังทางดินขึ้นครับ ต้องมากวาดใบผม แถวนี้ห้อยตับแล้ว เห็นเบื้องข้างบนพี่น้อง กำลังทางดินขึ้นพี่น้อง แถวนี้มี สปริงเกอร์มันก็สิ ได้น้ำแน่ แต่ว่าบ่ได้หดคือว่า มันนอบ่เท่านี้ก็ได้ เลี้ยงอีหลี อยู่ข้างล่างมันเป็นดินทรายมันอยู่ใกล้น้ำมันก็สิซุ่ม เบิดแล้ว มีแต่อยู่ข้างล่าง มองได้ใกล้น้ำมันยังเลย นี่นอ บ่พอถุงเอาซะนั่นแหละ <laughs> บ่พอถุงเลย ประมาณจักโลฮะพอสี่บ่
ประมาณสี่โลนี่แหละ
สี่โล